เขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันสิ้นยามตื่นเขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันสิ้นยามตื่นยามขึ้นหลับมือเขาก็หลับลา หัน มาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าไล่รักลวง ใจ พี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็น ดังผ้าแพรว่าคอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอที่ความหลังมันกุมพอที่ความหลังมันกุมมรสุมมันตุ่มมาใส่ฟ้าหลังฝนคนคอยอยู่ไกล ขอให้แม่นเสือคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
อันนี้ครับแพะก็กินได้ใบไม้ได้หลากหลายชนิดเนาะครับพี่ใบที่พี่ต้อยเป็นใบหยังครับผมนี่
ใบหาด
ใบหาดเนาะครับเนาะโอ้ นี่ก็อีกชนิดหนึ่งที่แพะสามารถกินได้ พื้นถิ่นบ้านเฮานะครับเนาะแต่ว่าทางนี้เพิ่นใบหาดครับ ก็จะซอยแล้วก็ให้แพะแล้วครับ อาชีพนี้อยู่บ้านท่าศิลาครับตำบลหนองแซงอำเภอลงท่าครับผมจังหวัดยโสธรนะครับด้านหน้าจะเป็นคอกแพะของพี่หนุ่มเพิ่นนะครับเนาะ ข้อนี้ก็น่าสนใจครับพอเพิ่นเริ่มนำเข้า ไม่เริ่มต้นเลยประมาณ7 โตนะครับสิมาสอบถามถ้ามีแม่ แพะในคอกเฮาประมาณของเพิ่นนี่เนาะอ้างจากของเพิ่น7 โตนะครับ ในเวลา3 ปีผลผลิตที่เฮาได้ เขาจะได้แพะเพิ่มประมาณเท่าใดแล้วก็ การขุนแพะ ระยะก่อนขายนะครับพี่น้องจะได้เห็นว่าเพิ่นให้อาหารประเภทใดนะครับ นี่นะครับพอดีของแพะ ครับอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นคิดจังใดยังเลี้ยงแพะนะครับหลังผลผลิตได้จากแพะครับมีแบบใดจังใดให้พี่น้องได้ศึกษานะกันครับผมติดตามครับผม ครับผมสวัสดีเจ๊กรอบเนาะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
มือนี้ก็มาขอเอาความรู้ประสบการณ์เนาะที่เขาเคยเลี้ยงมาแชร์ให้พี่น้องได้รับ
ครับ
ชมถ่ายทอดรับชมร่วมกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่นุ่มนี่เริ่มเลี้ยงแพะ แรกๆนี่ เขาเห็นข้อดีของแพะจังใดครับผมเขาจังอยากเอามาเลี้ยงครับผม
โอ้ช่วงนั้นก็พอเห็นข้อดีเลยครับไปทำงานต่างจังหวัดเนาะเฮ็ดงานไฟฟ้าอยู่สุพรรณบุรี
ครับ
เลยเห็นฟาร์มแพะก็อยู่ใกล้ๆเขามาเลี้ยงใกล้ๆหมองเฮ็ดงานนี่แหม
ครับผม
เกิดคิดใจมักบาดใจมัก เออบ้าขากลับบ้านซื้อมานำเนี่ยนะจากเล็กจะน้อยอยู่ดอก
อืม
ครับเลยช่วงปีใหม่ก็เลยซื้อมา เริ่มมา7แม่พันธุ์
ครับ
ครับซื้อมา7ตัวครับมีแม่ท้องแน่แม่บ่ท้องแน่มามกันครับ
แม่สาวเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ แม่สาวแน่ครับ
อืม
ลูกน้อยก็มีมานำกัน ครับ
โอ้ คนเรียกสร้างเรื่องแรกทุกอย่างเริ่มจากใจมากก็เนาะพี่เนาะ
แม่นครับใจมาก
ใจมากแล้วก็ศึกษาเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่สุพรรณบุรี
แม่นครับ
โอ้แถวนั้นเพิ่นเลี้ยงหลายตัวน่ะ
ครับเห็นเพิ่นเรียก
อืม
แต่ว่าก็บ่คิดแต่ว่าสิมีตลาดลงรองรับนะครับ
แรกๆเนาะครับเนาะ
ครับแรกๆใจมักซะก่อนก็เลยลองเลี้ยงเมืองบ้าน เลี้ยงมาแล้วก็ถือว่าได้ผลตอบดีอยู่ครับผลตอบรับดีอยู่
อืม ครับ ต่อไปเนาะพี่เนาะเอาพี่เริ่มเข้า7ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าพี่น้องเอามาเลี้ยงเนาะ7ตัวในระยะเวลาปีหนึ่งนี่
ครับ
เอาตีน้อยๆละพี่ผลผลิตที่เขาจะได้ จากเพิ่นนี่ จะได้ประมาณ7ตัวครับสำหรับแพะนี่ครับผม
ครับแต่ละตัวก็ออกลูกแฝดแน่ว่าแฝดแน่นะครับเนาะ
ครับ
7ตัวผมได้อยู่13 14นี่นะครับ
อืม
ช่วงปีแรกครับ
1 ปี
ครับ13 14ตัวนี่แหละ
อืม ครับ
ครับก็มีผู้แน่แม่แน่
อืม
ครับ
ผสมปนเปกันไป
ครับแต่ละคอกก็ได้
อืม เพิ่นนี่คือสิเป็นพอพันธุ์นะครับเนาะ
ครับพอพันครับ
โอ้1 ปีได้ ประมาณ10 กว่าตัว
10 กว่าตัวอยู่ครับ
บางแม่เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เนี่ยก็ออก2เนาะพี่เนาะ
ออกสองครับแต่ว่าก็บ่เคยได้สามน้ำมูเพิ่นจักเทื่อดอกครับ
อืม
ได้แต่สอง
<laughs> เอา 2เก่าแล้วครับ
ครับ
<laughs> มันจะเลี้ยงยากอยู่ที่ขัน3เนาะการป้อนนมเพิ่นได้ก็ดีครับได้ก็ดีเว้าหยอกกัน
ครับ ครับ
อันนี้ละบาทนี้ต่อไปก็ชิดใกล้ๆไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
3 ปีเอาถ้าเป็น3 ปีเขาสิได้ยักโตบัดรวมทั้งแม่ทั้งลูกเลย
3 ปีรวมทั้งแม่ทั้งลูกให้มันบ่ขายก็มันสิ50เลยครับ
โอ้
ครับนี่นะครับข้อดีของแพะครับมันขยายพันธุ์ได้ไวครับมัน บ่คืองัวเฮาปีละข้ออันนี้ปีละ2ข้อครับ
อืม
ครับ ผมก็เลยหันมาเลี้ยงแพะว่ามันขยายพันธุ์ไว้เนี่ย
ครับ
ส่งผล ต่ออันนั้นก็กินง่ายไหมครับ
อืม
<laughs> กินง่ายกินง่าย
ยังเห็นนี่เนาะไอ้เนาะ
เลี้ยงง่าย ครับ
ใบยังก็เฮือนี่
อันนี้ใส่ใบอัน บ้านผมเอิ้นใบบักหาดครับ
ใบบักหาดพี่น้อง
ครับใบหาด
แต่ว่าทางอื่นๆอย่างเนาะผมก็บ่แน่ใจเนาะครับ
ใบหนาๆคือใบก็มีโปรตีนหลายอยู่ครับ
อืมครับ
ครับ
ก็ให้สลับกันไปผู้เนาะพี่ผู้ยิ่งเพิ่นก็เอามาให้
สลับกันไป กฐินเนี่ยช่วงนี้กฐินมันเบิดเนาะครับ
เกษตรใหญ่ว่าท่านเนาะครับเนาะ
ครับเนี่ยพระท่านเบิด
อันนี้แม่นใบหยังล่ะครับนี่เอามาอยู่
อันนี้ใบดูครับนี่
โอ้ใบดูก็กินท่านนี่พี่น้อง โอ้ซึ่งชนิดนี้อีสานบ้านเฮาก็ จะมีแทบทุกบ้านเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
สำหรับใบไม้
ใบไม้กับใบดูใบอะล่างกินเบิดครับ
อืม
200ชนิดมันกินเบิดเลยแพะนี่ครับ
ใบอะลาง ใบนนทีป่าเขาเอิ้นเนาะ
แม่นครับต้นที่ป่า
ภาษากลางนะครับ
ครับ
นี่นะครับ โอ้ สมมุติว่ามือใหม่อยากเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
ครับ
แนะนำว่าเป็นแม่ท้องนี่จะดีบ่ครับ
โอ้ครับสำหรับมือใหม่นะครับผมคิดว่าจะเลี้ยง อยากให้ได้ลูกไว้ก็เอาแม่ท้องเขามาในคอกเลยครับแม่ท้องมันสิได้ลูกไว้มันจะไม่เสียเวลาเขา เอาเงินซื้อเวลาเขาจะเอาเวลาซื้อเงินครับ
ครับผม
มันจังสิได้ไวขึ้นครับ
ครับ ลัดเลยเนาะ
ครับ
ครับผมนี่พี่น้องเบิ่งน้ำกันโอ้นี่แหละครับ ก็บ่ธรรมดาได้ครับ ส่วนมากของเฮานี่ก็ ใส่แม่ชุดเดิมแรกๆจากปีแรกเลยแม่นบ่ครับอยู่นี่
ครับผมครับ ใช่แม่สุดเริ่มต้นนะครับก็มีลูกมันแน่บ้านลูกออกมาก็ได้ตั้งท้องไม่ก็มีครับ
ก็เป็นแม่พันธุ์ประจำคอกไว้
ครับแม่พันธุ์ต่อไปเลยครับลูกผูกับขุนขายครับ
โอ้ ซึ่งพ่อพันธุ์ก็ ความจะเป็นต้องเปลี่ยนบ่พี่สำหรับพ่อพันธุ์เฮา
ครับ ก็เปลี่ยนครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็ยังพันได้เปลี่ยนอยู่ครับ ก็ยังเอาไว้อยู่เพราะว่า มันยังพันได้ถึงลูกมันนะครับลูกมันยังพันได้ถึงอันนั้นปานไหน
โอ้ยังสามารถ
ครับ
ผสมได้อีกอยู่ยังบ่ได้ถึงขีดคักเนาะครับเนาะบ่ได้เป็นเลือดชิดคัก
ยังครับยัง
ความหมายของคำว่าชิดนี่คือหยังพี่เบ้าแบบบ้านเฮาเนี่ยเขาเอิ้นว่าลูกชิดลูกชิดเพื่อพี่น้องบ่ฮู้เนาะเพราะว่าเพิ่น
โอ้เขาลูกชิดเขาว่าอัน ครับเขาว่าลูกชิดเนี่ยเขาว่าอันนี้ก็พ่อผสมลูกบ่ ลูกออกมาสิน้อยเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ามันก็สิแม่นอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็ต้องปรับปรุงแบบว่า เฮาน้อยๆเฮาต้องขุนอาหารให้มันนมอาหารนมเนี่ยครับให้มันขยายโครงสร้างมันเองมันก็สิใหญ่คือเก่าครับ
ครับ อยู่นำการเลี้ยงคือเอา
ครับปล่อยปลาเรื่อยๆก็สิน้อยลงคือว่าควายโบราณเฮานั่นล่ะครับ
โอ้ ครับ แค่แก่นเนาะครับเนาะ
แค่เขียนไปเรื่อย
โอ
ยาก็บ่เคยฉีดบ่เคยหยังสิครับอันนี้ต้องมีการกระตุ้นมันแน่ก็ขยายโครงสร้างขึ้นมาก็ใหญ่คือเก่าครับ
้ โอ้จับประเด็นจากพี่ก็มีเหตุผลอยู่ดีครับ
ครับ
สมัยก่อนอาหารเฮามาถึงเนาะ
แม่นครับ
สัตว์เฮามันตัวน้อย
ตัวน้อย
ก็ว่ามันชิดจังซี่นะครับ
ครับครับ
แต่คันเฮาเลี้ยงดีเนาะครับเนาะ
เรื่องดี
ปัญหาเรื่องชิดก็จะลดลงคือกันเนาะ
ครับ
โอ้
ตอนผมก็บ่ดีมาได้แต่ว่าจอยอยู่หรอก
ก็ <laughs> ธรรมดาครับ
<laughs> ครับ
พวก
ช่วงหน้าแล้งครับ
เลือดผสมมันก็จะประมาณต้นโตเพิ่นประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ต่อไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
ต่อไปแพะขุนเนาะพี่เนาะ พี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นขุนโดยตรงแล้วอยู่นี่อาหารที่ใส่เนาะพี่เนาะเขาต้องสลับกับใบไม้เนาะพี่เนาะ
ครับครับ
เขาใส่อาหารประเภทใดอยู่ครับช่วงนี้อาหารเขา
นี่ครับใส่อาหารแบบของอันเบียทาโกครับอาหารงัวครับ อาหารโคขุนเขานี่แหละเบียทาโก
ครับ
ให้กินเสริมไปซื้อเถอะครับอัน เพราะเลี้ยงแบบประหยัดต้นทุนเนี่ยครับ
ครับ
ประหยัดต้นทุนจังหน่อย
นี่เนาะ
ครับ
สูตรนี้บ่มียูเรียแม่นบ่พี่
สวัสดีบ่มียูเรียครับนี่
โปรตีนที่เท่าไหร่ครับโปรตีนฮะ
18% ครับ
18% เขาให้เพิ่นรอบใดเนี่ยครับพี่
รอบเช้าครับ
รอบเช้า
รอบเช้า 2-3 โมงให้มันนอกจากก็ปล่อยไล่ทุ่งไปครับ
ครับ
ขากลับตอนเย็นกลับมาให้อีกครับ ให้รอบหนึ่ง
แสดงว่า เป็นสองรอบ
เป็น2 รอบครับต่อวัน
หนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวประมาณใดพี่เอาเบิ่งพี่ขึ้นกำให้เบิ่งก็ได้ครับ
ตัวหนึ่งนี่ประมาณสัก2 กำมือเหมือนนะครับต่อตัว
ตัวหนึ่ง ตัวสองกำมือ
ครับ
ในแต่ละรอบเนาะครับเนาะ
ครับแต่ละรอบ
ครับพี่น้องกับเบิ่งเป็นแนวทางไว้นอกจากใบไม้ก็ต้องเสริมให้เพิ่นนำเนาะ
ครับครับ
สูตรนี้เร่งได้เร็วอยู่เนาะพี่
ครับ
เร่งเนื้อเร่งหยังได้เร็วอยู่
บ่ถือว่าเร็วครับถือว่าพออันไปได้นะครับ
พอไปได้เนาะครับ ก็บ่ถึงว่าเร็วมากเนาะพี่เนาะ
ครับก็บ่ถึงว่าเร็วมากครับเพราะอยู่ปานกลาง
เฮาไปตามด้านโน้นเนาะให้พี่เพิ่นเอาให้เบิ่งนำครับผม
มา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 
เพิ่นก็ว่าก็บ่ถึงกับเร็วมากแต่ว่าก็ ดีขึ้นระดับหนึงเนาะพี่เนาะพอใช้ได้ครับ
ครับครับ ลดประหยัดเท่านี้หน่อยนะครับ
ครับผม
ลดต้นทุนเท่านี้ครับ
เอาถามเอาความรู้อีกเนาะพี่
ครับ
สมมติว่า แพะนี่แหละเนาะ
ครับ
ช่วงเวลาเขาจับแยกจากแม่เพิ่นมาขุนนี่เขาใส่ แพะเพิ่นก็ย้ายนมอยู่ที่ประมาณ
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะครับผม
ครับ ประมาณ2 เดือน
ครับ
ยานม
ครับ บาดเขาก็จับแยกออกมาเลยบ่พี่
ครับจับมันยานมนี่ผมเอาตะลูกขุนตัวผู้ครับเขาคอกขุนครับ ตะลูกขุนตัวผู้
นี่ชุดน้อยๆใหญ่เป็นขุนเบิดแล้วครับนี่ตัวเล็กๆเนาะพี่เนาะ
ครับอันนี้ก็เริ่มแล้วครับนี่เริ่มจะเข้า2 เดือนก็เริ่มจะเข้าขุนแล้วครับ ชุดนี้มีอยู่10 กว่าตัวครับตัวผู้ตัวเถือเข้า
นี่คือ การขุนเนาะพี่เนาะ
ครับ
ระยะเวลาเพิ่น2 เดือนพญานมเขาจับออกมาขุนเลย
ครับครับ
บัดเขาขุนไปโดนบ่เขาจังได้ขายชุดที่เขาขุนนี่ครับ
ครับขุนไปอีก4 เดือนนะครับ
4 เดือนเนาะ
3 เดือนกว่าๆ4 เดือน ครับ ก็สิอยู่ได้น้ำหนักประมาณจัก30 กว่ากิโลนะครับ
ครับ ก็จังปล่อยออกเนาะครับเนาะ
ครับปล่อยครับ
ต่อรอบ
บางตัวก็ไม่ถึงหรอกบางตัวก็27 28นี่แหละครับ
มันก็คือว่าเนาะ
ครับ
ตัวกินเจ๊งบ่เจ๊งนะครับผม
เกิดก่อนเกิดรุ่นเกิดพร้อมกันเนาะครับได้เดียกัน
โอ้ถ้าสมมติเขาขายออกรอบนึงเนาะ
ครับ
10 ตัวนี่มันเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะพี่คู่มือนี่ประมาณอ้างอิงจากคู่มือเนี่ย
อันราคาคู่มือมันก็150 60นะครับเนาะ
ครับ
มันก็ได้รอบละ60,000 กว่าบาทนี่แหละครับ
โอ้ก็บ่ธรรมดาเด้ล่ะครับนี่
ครับ ใช้เวลากับ เฉลี่ยแล้วสิครึ่งปีผมเนาะครับ5-6 เดือน ต่อรอบ
ก็ถือว่าเร็วอยู่ก็ถือว่าเร็วคือกันอยู่ครับ
ปีหนึ่งก็จะขาย2 รอบเท่านั้นครับ ถือว่าดีอยู่ครับ
รอบละ 60,000
ครับ
ก็แสนกว่าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยเพราะมันสิไข่ก็เฮ็ดหน้าลังปีพุ่นบ่ครับนี่
ครับ ผมคิดว่าก็ดีกว่าเฮ็ดนาครับแต่ว่าเป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับ
พ่อแม่พาเฮ็ดมาแต่ก่อนแล้วก็เฮ็ดไปคือเก่าละนา
หน้าให้อย่าไปถิ่มนะพี่น้องเด้อเปรียบเทียบให้ฟังซื่อครับ
ครับยังไม่ ครับดีตัวอย่างครับ
อ้างอิงให้ฟังครับเบิ่ง
ว่าแค่ก็ดีหน้าก็ดีคนน้ำกินเขาเนาะ
ครับ
ครับจะไปกินเถอะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นว่านี่แหละรอบ การ ผลิตชุดลูกเนี่ยเนาะหนึ่งละเร็วนะครับเนาะ
ครับ
ถ้ามีผู้ละ10ซื้อมาใหม่10แม่ท้องคู่มือนี่ก็เลี้ยงไปแบบพี่เพิ่นว่าก็จะได้ขายแบบนี้นะครับเด้อเส้นทางการขายขุนชุดนี้จะเป็นชุดเล็กเนาะพี่เนาะ
ครับ ชุดเล็กครับชุดเล็ก
ขุน นี่ใกล้สิได้ออกแล้วมั้งพี่นี่
ตอนนี้ชุดนี้อายุได้2 เดือนครับนี่
ชุดนี้อยู่2 เดือนแต่ก็ขุนไปอีกคือปีพันวาเนาะ
ครับ
มันก็อยู่แต่แล้วแต่เฮาแม่นบ่เฮาอยากได้น้ำหนักเท่าใดเฮาก็ว่าโลดเนาะ
แม่นครับแม่น
อาจสิบ่ถึง30บางคนก็เอาจัก
แต่ว่าเขามาถามซื้อเขาก็จะได้30ลงมาครับ
ใต้30เนี่ยโอ้
ครับ เขาผัดจากเสียเปรียบเขาเนี่ยแพ้เขาพวกใหญ่
เลยเอาไป30เลยให้มันแล้วเลยเนาะ
ครับ ขึ้นไป30เลยครับ
ครับผม นี่แหละครับเบิ่งน้ำกัน นี่ละพี่น้อง ก็อย่าหลงประเด็นเด้อ พี่หนุ่มเพิ่นเว้าฟังคือว่า คาเป็นขุน เขาจะกินแต่ใบไม้แต่หญ้าอย่างเดียว มันก็บ่ได้เนาะพี่เนาะ
ครับบ่ได้
เพราะหยังพี่เอาเพราะหยัง
มันก็น่านใหญ่ครับมันก็อ้วนสมบูรณ์เก่าแต่ว่ามันก็ไม่เริ่มเติบโตมันก็น่านใหญ่ก็ใช้เวลา 8-9 เดือนมันจะสิได้ขายเฮา
ว่าแบบไทบ้านโลดมันบ่ใหญ่นั่นล่ะคันไห้ตานี่เนาะครับเนาะ
มันต้องอาหารเสริมให้มันแน่ครับ
ครับ
อันนี้มันแห้งเอามันแห้งตากแดดมาให้มันกินก็ดีกันครับ
เสริมนี่ก็คือเสริมมันบ่แม่นอาหารหลักนะครับผม
เสริมส่วนกินหลายบ่ได้ท้องอืดนะครับ
<laughs> มีข้อเสียกัน
ครับข้อเสียมัน
เดือนนึงนี่เนาะพี่เขาใส่อยู่จักสอบสำหรับแพะเฮานี่ประมาณจัก30ตัวเนาะอยู่เนาะ
ครับ
อยู่เบิดประมาณจักสอบพี่
มันคืออาทิตย์ละสอบครับ
อาทิตย์ละสอบ
ครับ
เดือนนึงกับ
4 สอบ
4 สอบครับสอบจักบาทบาน
สอบละ300ครับ
ครับ
3 4 12
12
1,200นะครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่สลับกับใบไม้ครับ
ครับ
คู่มือนี่มันเป็นสมัยใหม่เนาะเฮาสิไปเลี้ยงแบบโบราณเลย
ก็บ่ได้ครับ
บางพื้นที่มันก็เลี้ยงก็ได้คือกันครับแต่ว่ามาให้พี่น้องเบิ่งว่าถ้าเฮาอยากให้มีผลผลิตที่เร็วก็เฮ็ดแบบเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
นี่แหละครับเริ่มจากเจ็ดแม่คู่มือก็ยังแม่พันธุ์ยังจักตัวครับเดี๋ยว
แม่พันธุ์นี่ผมเป็น14แม่พันธุ์ครับ
ยังเหลืออยู่14
ครับ
จากชุดเฮาเริ่มเขาแรกๆเลยแม่นบ่ก็ยังอยู่แม่นบ่
แม่นครับยังคือเก่าครับ
แล้วก็ชุดลูกเพิ่นที่เฮาเจ็บเสริมเขาเป็นแม่พันธุ์อีก
แม่นครับ
จากเจ็ดแสดงว่าแม่ไม่เฮาก็อีกเจ็ดที่กันเนาะ
แม่ครับ
โอ้แสดงว่านี่ก็ยังต่อยอดรายได้ไปอีกได้ไกลเด้อเนาะ
ไกลครับ
แพะแม่นึงนี่เอาเสลียงดีๆเนาะพี่หนุ่ม
ครับ
มันจะให้ ลูกเขาให้ชุดลูกเขาได้ยาวนานไปประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ครับอันตัวนี้มันต้องเข้าเลี้ยงสมบูรณ์มันก็อยู่ได้ดนครับ ได้หลายปี
ครับ
คือกับพวกกล้วยสมัยก่อนพ่อแม่เขาเลี้ยงมานะครับ
ครับ
ก็ได้ลูกโอ้จนนั้นเขาย่าวคาว่ากันยังได้ลูกอยู่นะครับ อันนี้ก็คือกันครับ
ได้คือกัน
ได้คือกัน
บ่เกี่ยวนะครับเนาะ ดูเขาเลี้ยงเพิ่นดี
เพราะถ้าเขาเลี้ยง
เพิ่นก็ตอบแทนให้เฮาดีคือกันเนาะพี่เนาะ
สมบูรณ์
นี่เป็น อยู่นี่ก็เป็น แพะสายพันธุ์เลือดผสมนะครับเด้อเอานี่ละพี่สำหรับพี่น้องเพิ่นก็ยังงงอยู่บางคนมันถามว่า แพะเลือดผสมหรือลูกผสมเนี่ยมันหมายความว่าจังไดครับพี่หนุ่ม
โอ้ครับเลือดผสมเนี่ยมันคือนี่ตั้งสี่ตัวครับ คือว่าแพะพื้นบ้านเขาเนี่ยครับแพะน้อยเขาเนี่ยแพะกระดันเขานี่
ครับ
เพิ่นเอาพ่อที่ สีเลือดสูงๆแน่มาใส่
ครับ
ลูกก็ออกมาใหญ่หน่อยนึงก็เลยว่าลูกผสมกันครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าเอาซาแน่นมาใส่อันแองโกขึ้นนี่ครับ
ครับ
ที่เกิดเป็นลูกผสมกันคือบอขึ้นเหนียวมาใส่กันเนี่ย
ครับครับ
เพื่ออยากให้มันใหญ่ขึ้นมากกว่าเก่าหน่อยนะครับ
ก็ยังฮ้องว่าลูกผสมอยู่เด้อพี่น้อง
ว่าลูกผสมครับ
อาจสิเป็นแม่ซาแนนคือพี่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
ซาแนนหรือแม่แองโกไปใส่พ่อบ่อนะครับ
ครับ
ถึงพ่อจะเป็นเลือดสูงอยู่ก็ตาม
สร้าง
ก็ยังเอิ้นเป็นเลือดผสมอยู่เด้อนี่แหละครับความหมายของคำว่าแพะเลือดผสมเนาะ
ครับครับ
นอกจากว่าแม่สิเป็นเลือดสูงไปใส่พ่อร้อย
ครับ
ก็อาจเอิ้นเป็นเลือดสูงขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ
เนาะความหมายอาจจะเป็นเลือดสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าการพัฒนาเนาะมันเป็นลงเป็นฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นสำหรับม่วนจังซั่นเนาะครับเนาะ
ครับ ก็ฟาร์มน้อยๆกับมือใหม่ก็ค่อยเฮ็ดน้อยๆไปนี่แหละครับ
ถ้าเป็นงัวก็สิ F1 F2 F3 F4 ฮอด F5 เนาะครับเนาะ F สุดท้ายก็จังสิมาจังสิชุดสุดท้ายจังสิได้เป็นร้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
มันประมาณนั้น
ใช้เวลาครับ
ใช้เวลาครับ แต่งัวโอ้บางคอกประมาณ 20 ปีจังสิได้เป็นเลือดร้อยเลยครับ แพะ
ก็สิพยายามคือกันแหละครับ
ค่อยๆขยับเนาะ
ครับครับ
เอานี่ครับ ดีครับ โอ้ แนวทางมื้อนี้ก็สุดยอดกับพี่เพิ่นเนาะ ก็หลักๆก็คือว่านี่แหละ ถ้าพี่น้องคิดจะเลี้ยง ถ้าพี่น้องมีแพะอยู่ อ้างอิงจากพี่เพิ่นเริ่มต้นมา หรือพี่น้องคิดจะเลี้ยงอยู่คู่มื้อเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นแม่ท้องเข้ามาหรือแม่สาวเนี่ย ปีหนึ่งเขาก็ได้หลายเติบอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ หลายเติบอยู่ครับ
ได้หลายเติบก็พอ
ขายครับ
พอเลี้ยงพอหยังไว้อยู่ มีพื้นที่เนาะพี่เนาะ
ครับ
เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หนุ่มเนาะครับเนาะ เอาพี่หนุ่มติดเบอร์โทรส่งท้ายนะครับ เพื่อพี่น้องสอบถามการเลี้ยงแนวทางต่างๆเนาะครับเนาะ
ครับ 064 ครับ
ครับผม
779 8273 ครับ
ครับ 064
779
779
8273 ครับ
8273
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ข้อมูลใดผิดพลาดเนาะ
ครับ
ก็ขออภัย เพราะว่าพวกผมเป็นคอกแบบไทบ้านเนาะผู้สัมผัสกับไทบ้านธรรมดาครับ
ครับ ครับ
ผิดถูกแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ การอยู่การกิน แล้วก็ระยะเวลาการแพะเพิ่นให้ผลผลิตจังใดเนี่ย การเลี้ยงดูเพิ่นให้พี่น้องได้มองเห็นภาพเนาะ
ครับ
ในแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ วิถีแบบบ้านๆ เอาละ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณพี่หนุ่มเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ที่เสียสละเวลามาให้แชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะ เอิ้นว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะครับ
ครับ
มื้อนี้ลาไปก่อนเนาะครับเนาะ จนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ครับ